อยากรู้ไหม 7 โรคไม่ติดต่อที่คนไทยป่วยและตายมากที่สุดในปี 64 มีโรคอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะรู้ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คือโรคที่ไม่ได้เกิดมาจากสาเหตุของการติดเชื้อฉับพลันนะครับ เป็นการทำงานของร่างกายบกพร่องหรือทำงานผิดปกติ เช่น ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะครับ มีพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค เช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายไม่เพียงพอนะครับ 7 โรคร้ายที่คนไทยป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ มีโรคอะไรบ้างนะครับ โรคที่ว่าก็จะมีนะครับ 1 โรคความดันโลหิตสูงนะครับ 2 โรคเบาหวาน 3 โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ 4 โรคหลอดเลือดสมอง 5 โรคมะเร็ง 6 ก็คือโรคถุงลมโป่งพองนะครับ แล้วก็โรคสุดท้ายโรคที่ 7 ก็คือโรคอ้วนลงพุงนะครับ นี่คือ 7 โรคอันดับต้นๆที่ทำให้คนไทยเสียชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่าน เรามารักษาสุขภาพตัวเองกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคนไม่ให้เราเป็นโรคดังที่กล่าวมานะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาสุขภาพ ถือเป็นหลักสำคัญที่สุดในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหล่านี้ ออกมารักษาสุขภาพกันนะขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพ ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้โรคอื่นแทรกซ้อนตามมานะครับ ท่านใดที่เป็นโรคเหล่านี้แล้ว อย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็ เอาไว้คลิปหน้าขอบคุณครับ